ชีวิตดีมีความสุข ใครไม่ป่วยยกมือขึ้น
ดูแลสมองด้วยฟอสฟอเซอร์จากประเทศฟินแลนด์
ยังมีนอกจากนี้นะครับนอกจากแปะก๊วยนอกจาก พี เอส แล้วยังมีอีกไหมฮะ
เออตัวนี้มันมันเป็นเรื่องที่น่าสนใจครับคือในคนไข้ที่เป็นโรคบางโรค
ครับ
ค่ะ
ครับ
อย่างเช่นคนที่เป็นโรคเบาหวานหรือว่าเป็นโรคความดันโลหิตสูงเนี่ยเราพบว่าตัวตัวน้ำตาล
ครับ อืม ครับ
คือหมายความว่าเลือดเราเนี่ยมันควรจะประมาณสักร้อยกว่าๆใช่ไหมครับ
อือฮึ
ครับ
ถ้าน้ำตาลเราสูงเช่นสองสามร้อยเนี่ยมัน
ค่ะ
ครับ
จะไปเคลือบให้ให้เม็ดเลือดแดงเนี่ยมันเหนียว
มันเหนียว
อ๋อ
เพราะมันเหนียวเวลามัน
ไป
เลือดข้น
ไหลผ่านไปตามหลอดเลือดเช่น
อืม
ครับ
หลอดเลือดที่ตาที่ไตที่
อืม
สมองส่วนปลายเงี้ยหรือปลายมือปลายเท้าเนี่ยมันจะไปเคลือบทำให้หลอดเลือดเล็กๆเนี่ยมันมันเปราะ
ครับ มันเปราะฮะ
เพราะว่ามีน้ำตาลไปเกาะใช่ไหมครับนึกภาพออกไหมฮะ
ค่ะค่ะค่ะ
เพราะฉะนั้นในตรงนี้นี่ทำยังไงที่จะทำให้ผนังหลอดเลือดฝอยเนี่ยมันแข็งแรง
อืม อืม
คือไม่เปราะไม่ไม่ตีบไม่ตันง่ายเพราะฉะนั้น
ครับ
ค่ะ
มันจะมีสารชนิดหนึ่งเขาเรียกว่าเป็นสารพิกโนจีนอลนะครับซึ่งพวกนี้มันสกัดได้จากเปลือกสน
ครับ อืม
ในประเทศฝรั่งเศสนะครับ
ค่ะ
พิกโนจินอล
จะทำให้หลอดเลือดมีความแข็งแรง
อือ
ครับ
นะเพราะฉะนั้นหลอดเลือดสมองหลอดเลือด
ฮึ
อืม
ตาหลอดเลือดไตปลายมือปลายเท้าเนี่ยก็จะมีส่วนช่วยเพราะฉะนั้นในคนที่มีโรคประจำตัวบางอย่างอย่างเช่นพวกที่เป็นโรคเบาหวาน
ครับ ครับ อืม
ค่ะ
โรคความดันพวกนี้การรับประทานสารกลุ่มนี้เข้าไปเพื่อเพื่อไปทำให้ท่อ
ครับ
อือฮึ
อืม
เข้าใจไหมครับเราพูดถึงว่าที่หนึ่งก็คือตัวฟอสฟาติซิลีนเนี่ยเหมือนกับตัวที่เราจะส่ง
ครับ ส่งไป
ค่ะ
เป็นเสบียงไปนะ
ค่ะ
เสบียงไป
มันก็ต้องมีเลือดส่งอันนี้แปะก็จะช่วยแต่
อือฮึ
ครับ
ว่าท่อก็ต้องไม่ตันด้วยนะ
อ่า
ตัวท่อ
อ๋อต้องมีท่อที่สะอาด
อ๋อ
ตัวท่อ
ท่อ
ด้วย
ที่สะอาด
ท่อต้องดีด้วยไหม
ท่อทั้งดีด้วยตัวนี้
เออ
เออ
พิกโนจีนอลจะเป็นตัวที่ดูแลท่อ
อ๋
ครับ
เข้าใจไหมครับ
อืม
อค่ะ
เพราะฉะนั้นตัวท่อตัวระบบน้ำแล้วก็ตัวสารที่เราส่งไป
ครับ ครับ
อือฮึ
เนี่ยมันจะต้องครบทั้งสามส่วน
อืม
อ
อ
นะครับ
ื
ืม
มเออมันขาดส่วนใดส่วนหนึ่งที่แบบว่าทำงานผิดปกติไปไม่ได้เลยนะ
ครับผม
ไม่ได้เลย
อืม
อ๋อ
ใช่ไหมครับมัน
ครับผม
ก็ไปไม่ถึงเหมือนกัน
จะส่งไปไม่ถึงนะครับ
อืมใช่ใช่
อืมได้ครับก็ทวนนะก็คือตัวพิกพิกโนจินอลใช่ไหมฮะ
ครับ ครับมันจะดูแลหลอดเลือดท่อเลือด
พิกโนจินอล ทำมาจากตัวเปลือกสน
ประสนใช่ไหมครับ
นะครับ มันจะช่วยซ่อมหลอดเลือด
ผนังหลอดเลือด
อืม
ให้ให้คงตัวได้ดีขึ้น
ให้เลือดวิ่งไปได้
ไม่มีการอุดตันนะครับ
ครับผมหมายความว่าคนที่เขาเป็นหนักๆแล้วเช่นอัลไซเมอร์หนักๆจำเรื่องราวอะไรไม่ค่อยได้
ใช่บางทีอาจจะต้องดูระบบหลอดเลือดด้วย
อ่าจะต้องดูเรื่องอะไรเรื่อง
ค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ
นี้ด้วยไม่ใช่แค่เพิ่มสารสื่อประสาทอย่างเดียว
อ่าใช่ครับเพราะฉะนั้นในในเด็กๆเนี่ย
ใช่ไหมครับ ครับ
เราเชื่อว่าการไหลเวียนเลือดนี่ไม่ได้มีปัญหาเรา
ค่ะ
อืม
ได้มีปัญหาก็
ยังไม่ต้องใช้
ฟอสฟาติซิลีนตัวเดียวใช่ไหมครับทีนี้ในผู้ใหญ่
อ๋อครับ ครับ
การพฤติกรรมการบริโภคอาจจะเริ่มกินอาหารมีไขมันสูง
ครับ
อือฮึ
การไหลเวียนเลือดอาจจะเริ่มช้าเลือดเลือดเกาะกันแน่นอย่างนี้ครับ
ค่ะ
ครับ
ก็ทานตัวจิงโกะหรือแปะกล้วยเพื่อไปลด
เสริมเข้าไปหน่อย
เพิ่มการไหลเวียนเลือดให้ดีขึ้น
อ่า
ในผู้สูงอายุคราวนี้มันแปลไปเหมือนกับท่อประปามันผุแล้วคราวนี้ใช่ไหม
ครับ
ค่ะก็ต้อง
ครับเออ
ก็ต้องไปดูแลตัวพ่อ
ซ่อมกันละ
มันเสื่อมไป
ด้วย
อืม
อ่าครับถ้าทานอย่างนี้นะครับ ระยะเวลาประมาณไหนครับถึงจะเริ่มเห็นผลนะคุณหมอครับ
เท่าที่เราดูประมาณสักเดือนหนึ่งคนไข้ที่มีปัญหาก็จะดีขึ้นนะครับ
ครับ อืมครับ
อืม
แต่ว่าในความจริงเนี่ยปัจจุบันนี้แนวคิดเรื่องเวชศาสตร์ชะลอวัย
ครับ
ค่ะ
ก็คือว่าอย่ารอให้ป่วยแล้วรักษา
อืมครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นมันกับเรามีรถ เราซื้อรถวันนี้
ครับ อืม
วันนี้ก็ซื้อรถอันนี้ก็
ค่ะ
ครับผม
ซื้อรถ
ค่ะ
ครับ
อ่าทางนี้ไม่ซ่อมบำรุงเลย
ไม่เลยฮะ
ลุยไปเลยห้าปีสิบปีรถ
พัง
ผุอันนี้เอาหกเดือนเข้าอู่ซ่อมเช็ค
ค่ะ
อืม
เปลี่ยนน้ำมันเครื่องตามระยะเวลาเอาสิบยี่สิบปีก็ยังใช้ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยมองเห็นว่าปัจจุบันนี้เนี่ยเราพบว่าเวลาเราป่วยเป็นโรคแล้วอย่างเช่นเป็น
ครับ อ่ายังดูดีอยู่
ค่ะ
มะเร็งเป็นหัวใจเป็นอะไรนี้ไม่สามารถฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติ
ครับ
อืม
เข้าใจไหมครับเหมือนกับรถเราเอาไปชนแล้วแล้วบอกให้เขาอู่ดีที่สุด
อืมครับ อ่า ครับ
ค่ะ
มันก็ไม่เหมือนปกติ
อูก็บอกไม่ไหวเหมือนกันเว้ย
มันสูดไม่ไหวเหมือนกันแต่ในขณะที่เราคิดว่าเราดูแลอย่างสม่ำเสมออย่างดีเพราะฉะนั้น
อ่า ครับ
ค่ะ
ปัจจุบันแนวคิดก็คือ
อืม
ให้รักษาตัวเองเพื่อไม่ต้องป่วย
ครับ
อืม
คือถ้าเราชนแล้วมารักษานี่คือป่วยแล้วค่อยรักษา
อืม อืม
ค่ะ
แต่วิธีแบบนี้ก็คือว่ารักษาเพื่อไม่ต้องป่วย
อืม
เพราะเราคิดว่าถ้าในกรณีที่เราเริ่มมีสัญญาณว่าเอ๊ะเริ่มไม่คล่องแคล่วอะไรเงี้ยก็ควรจะรักษาตัวเองก่อนที่จะป่วย
ครับ ครับ มีปัญหาแล้ว ครับ
ค่ะ
นะครับ
ผมอืม
ป้องกันเอาไว้ก่อนนะคะเพราะว่า
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
จริงๆแล้วบางคนเนี่ยมีหลายๆคนเลยที่เรารู้จักเขาบอกว่าอืมมันก็เกินความจำเป็นไม่ป่วยแล้วทำไมจะต้องดูแลทำไมเอ
อืม ครับ อ่า
ก็
อ
ใช่
เหมือนกับว่ารถทำไมต้องเข้าอู่
นั่นน่ะ
ครับผม
รถไม่ได้พังทำไมเปลี่ยนน้ำมันเครื่อง
สินะคะ
ครับผม
อืม
เพราะฉะนั้นแนวคิด
ที่รถยังเออ
วิธีเดียวกัน
อย่างที่บอกว่าโอเค
รถยังเข้าอู่ได้เลยทำไม
ใช่
เออ
ตัวเราจะเข้าอู่ไม่ได้เออ
ทำไมเข้าอู่ก็ตอนเราก็เหมือนกันไหมครับหัวใจ
เหมือนกันเหมือนกัน
เออ
เราก็เต้นเหมือนกับตัวเครื่องยนต์ใช่ไหมครับเต้นไม่
ค่ะ
ใช่ใช่
หยุดตั้งแต่วันเราเกิดทำไมเราไม่
ดูแลมันซะหน่อยนะอ่า
ไม่ดูแลเขา ใช่ไหมครับเพราะ
อืม
นะครับ
ฉะนั้นแนวคิดปัจจุบันนี้นะครับก็คือว่ารักษาเพื่อไม่ต้องป่วย
ไม่ควร ครับอืมครับผม
ค่ะ
ใช่ไหมครับ
มีแบบเคสคนไข้ที่มาหาหมอไหมครับแล้วบอกว่าคุณหมอดูแลบำบัดแล้วมันดีขึ้นอะไรเงี้ย
ใช่ครับผมมีกรณีน่าสนใจนะครับคือคนหนึ่งก็คือท่านเป็นผู้บริหารระดับสูงนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับปัญหาคือว่าลืมลืมชื่อคน
อือ
อืม
นะครับ
หืออันนี้ลำบากเลยนะ
ซึ่งลำบากเลยนะครับ
เราเป็นผู้บริหารเลยนะคะเนี่ย
เป็นปัญหาสุดแล้วเราลืมชื่อ
จะเรียกใช้คนเนี่ย
เออ
ใครใช่ไหมครับทีนี้เราก็ท่านก็มีปัญหานิดหนึ่งคือว่าท่านมีปัญหาเรื่องเอ่อตื่นขึ้นมาเนี่ยหมายความว่าตอนคืนท่านหลับไม่สนิทแล้ว
พูดยังไง ครับ
ค่ะ
ก็ขาดออกซิเจนกลางคืนเรียกว่า sleep apnea
ครับ อืม
ระหว่างนี้เราก็ดูแลควบคู่กัน
ครับ
ระหว่างการรักษาแบบหยุดหายใจกลางคืน
ครับ
ค่ะ
กับทานอาหารบำรุงเข้าไป
ครับ
โหตอนนี้กลับมาเป็นปกติเลยครับ
สบายเลยฮะ
สบายเลยครับครับ
ครับผม
เพราะฉะนั้นด้วยวิธีนี้นะครับแทนที่จะปล่อยให้เซลล์สมองมันเสื่อมไปเรื่อยๆแล้วก็
ครับ อืม
ค่ะ
สามารถที่จะฟื้นฟูกลับมาได้นะครับ
อืม
อืม
นะ
ครับผม
ค่ะ
ครับก็นี่ทำให้การทำงาน
ครับ
ยังทำงานได้ต่อเนื่องแต่ถ้า
อืม
ค่ะ
เป็นคนสมองเสื่อมมันก็จะหมดเวลาทำงานแล้วนะครับและ
ครับ ครับผม
ค่ะ
กลายเป็นภาระคนอื่นซะอีกนะครับ
ครับผม
นอกจากสารอาหารที่เราพูดคุยกันแล้วเนี่ยนะคะที่ควรจะต้องเสริมให้กับร่างกายเพื่อที่จะทำให้ความจำดีสมองไม่ล้าอย่างเงี้ยค่ะเราควรที่จะต้องปฏิบัติตัวอย่างอื่นอะไรอีกบ้างไหมคะที่จะทำให้เป็นตัวเสริมกันช่วยกันนะคะ
อืม
เอาชีวิตปัจจุบันแล้วกันนะครับเพราะว่าในบางครั้งที่เราไปศึกษาเรื่องการดำเนินชีวิตเนี่ย
ค่ะ
ครับ
มันไปยึดถือวิธีแบบโบราณ
อืม
อืม
ซึ่งปัจจุบันนี้มันแทบจะเป็นไปได้เลยนะครับ
บางทีมันทำไม่ได้ <laughs> เออมันยากมันยาก
อ๋อ
เพราะฉะนั้น
อยู่เนาะ
ครับ
สิ่งหนึ่งที่เราจะต้องแก้ก็คือเรื่องเรื่องการการพักผ่อนการนอน
ค่ะ
อืม
นะครับคือจริงๆธรรมชาติมนุษย์เนี่ย คือเขากำหนด
ครับ
ด้วยแสงสว่าง
อือฮึ
อืม
หมายความว่าตื่นเช้าขึ้นมาพระอาทิตย์ก็มาปลุก
ครับ
เราก็ควรจะตื่นขึ้นมาใช่ไหมครับทีนี้พอพระอาทิตย์ตกดินเราควรจะนอน
ค่ะ
ครับ
แต่ปัจจุบันหลังจากที่เราผลิตหลอดไฟขึ้นมาเนี่ย
ครับ
ทำให้เราใช้แสงเทียม
อืม
แสงเทียมเข้ามาใช่ไหมครับทำให้นาฬิการ่างกายเนี่ยมันเพี้ยนไป
ครับ ครับ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าแสงเข้าตาปุ๊บเขาก็นึกว่าเป็นเวลากลางวัน
อืม
ทีนี้ระบบฮอร์โมนมันก็จะเปลี่ยนไป
ครับ
ตีหนึ่งตีสองเนี่ยซึ่งเป็นเวลาที่
ครับ
ควรจะ
ควรจะหลับแล้วล่ะ
ควรจะหลับสนิท
สนิทมาก
สนิท อืม
ซึ่งผมว่าน้อยคนมากที่จะหลับปัจจุบันนี้ใช่ไหมครับทีนี้
ด้วย อือฮะ
อืม
ทำให้นาฬิกามันเพี้ยน
ครับ
ค่ะ
เพราะเราพบว่าคนไข้ที่นาฬิกาเพี้ยนอย่างเช่นพยาบาลที่อยู่เวรดึก
อืม ครับ
หรือว่าแอร์โฮสเตสที่อยู่เวรดึก
อือฮึ
ครับ
เป็นมะเร็งห้าเท่า
อืม
เป็นเพราะว่ามีความเพี้ยนของระบบฮอร์โมนในร่างกาย
ครับผม ครับผมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องการนอนเป็นเรื่องที่สำคัญว่า
ครับ
อย่างไรก็ตามผมคิดว่าตั้งแต่ห้าทุ่มจนถึงตีหนึ่งตีสองเนี่ย
อืม
ค่ะ
มันควรจะเวลาที่จะต้องนอนแล้ว
ครับ
นะครับต้นตอของพลังงานทุกอย่างมันมาจากดวงอาทิตย์
ค่ะ
ครับ
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดดวงอาทิตย์ดับเนี่ยเลิกพูดเลยนะครับ
อืมจบเลยทุกอย่าง
สิ่งมีชีวิตบนโลกนี้ตายหมดเลยเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นก็เป็นแนวสังเกตของ ภูมิปัญญาอย่างอายุรเวทนะครับเขาจะมีการทำเรียกว่าสุริยนมัสการ
อืม
อืม
ก็เหมือนกับรับพลังตอน
อืม
ค่
เช้าใช่ไหม
ครับ
ะ
ครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยคิดว่าสิ่งซึ่งคนเมืองปัจจุบันขาดก็คือการไม่ได้แสงแดด
ครับ อืม ครับ
คือเราขาดความมืดเราขาด
ค่ะ
อืม
แสงสว่างแล้วเราไปใช้แสงเทียม
อืม
ค่ะ
ผมเชื่อว่าการเจ็บป่วยเนี่ยเกิดจากวิถีชีวิต
ครับ อืม
ซึ่งนาฬิกาชีวิตเราเนี่ยมันมันมันสับสนนะครับทำให้เราเจ็บไข้ได้ป่วยมากนะครับเพราะฉะนั้นแค่เราปรับนาฬิกาชีวิตให้ตรงหน่อยนะครับว่า
ครับ อืมครับ ครับผม
ค่ะ
ให้ตื่นเช้าขึ้นมาอย่างนั้นก็เปิดหน้าต่างให้เห็นแสงแดดหน่อย
อาครับผม
แล้วถึงเวลาห้าทุ่มไปก็หลับสนิทหน่อยอย่างนั้นสามชั่วโมงก็ยังดีคือ
อืม
ค่ะ
ถ้าสองตัวเป็นตัว checkpoint เช้าขึ้นมาหกเจ็ดโมงปุ๊บเห็นแสงแดด
ครับ อืม
ก็คือหลับเงี้ยนะผมคิดว่าตัวนี้
ครับ
การเจ็บไข้ได้ป่วยเนี่ยจะลดลงประมาณ
จะน้อยลง
อ๋
เยอะเลยนะครับ
อืม
อ
ครับ
อันที่สามนะครับก็คือเป็นแนวคิดเดิมนะครับที่เขาบอกว่ามันเป็นคำของตำราโบราณนะ
ค่ะ
ครับ
ครับว่า นั่งมากนอนมากป่วย
อ
นอ๋อ เหรอครับ
ยืนมากืเดินมากนี่แข็งแรง
ม
อ๋อ
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นก็คือต้องยืนต้องเดินเพราะฉะนั้นอย่าพยายามนั่ง
ต้องยืนต้องเดินนะ ครับ ครับ
แล้วก็อย่าพยายามนอน
ค่ะ
อืม
ให้พยายามยืนให้พยายามเดิน
ครับ
ยืนกับเดินใช่ไหมคะ
อืม
อ่าซึ่ง
สอง
ครับ
อันนี้ก็จะไปตรงกับศาสตร์ทฤษฎีจีนนะครับเขาบอกว่ามนุษย์มีพลังชีวิต
อืม ครับ
ค่ะ
อืม
เนื่องจากว่าดินกับฟ้าต่อกันได้ถ้าเรายืน
อืม
ถ้าเราไปนอนคือเราขวางมันคนตายอ่ะ
อ๋อ
อ๋อ
ครับ
มันจะดินกับฟ้ามันจะต่อกันไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
อืม
เราเป็นตัวมนุษย์เป็นสื่อกลางระหว่างดินกับ
ครับ
สีฟ้า
ฟ้าเพราะฉะนั้นเราจะต้องยืนต้องเดิน
อืม ครับผมอืม
นะครับเพราะฉะนั้นเป็นแนวเดิมที่ ในพุทธกาลใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
พระพุทธองค์ก็คือเนี่ยตอนเช้าใช่ไหมครับพระภิกษุสงฆ์จะต้องจาริก
ต้อง เดินบิณฑบาตอืม
บิณฑบาต
บิณฑบาต
อืม
นั่นก็คือเป็นคำตอบเดียวว่า
ครับ
เป็นการตัดเวลา
ครับผม
จัดเวลาก็คือ
ก็เหมือนออกกำลังกายทุกวัน
ออกกำลังกายแล้วก็เชื่อม
นะฮะพลังงานนะ
ระหว่างดินกับฟ้าแล้ว
ค่ะ
อืม
ก็ได้ได้แสงอาทิตย์ตอนเช้า
ครับผม
อือฮะ
อันนี้คือเป็นแค่ง่ายๆใช่ไหมครับ
อืม
ค่ะ
ครับผม
นี่แค่นี้เองเพราะฉะนั้น
อืม
ในชีวิตปัจจุบันของคนในเมืองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นใช้หลักการก็คือพยายามใช้เท้าเดินให้มาก
ครับ อืม
ค่ะโอ
อา
ใช่ไหมครับ
้
ครับผม ดูแลร่างกายคือ
อย่าให้มืออย่าให้เท้ามันอยู่เฉยๆ
ค่ะ
เออครับ
ทำนู่นทำนี่หยิบนู่นหยิบนี่เดิน
นิ่งๆไม่ได้ เออ
ครับผม
ไปเดินมาอย่างเงี้ยนะครับ
ก็ยังดีกว่าเฉยๆอยู่
อืม
ยิ่งดีกว่าเฉยๆแล้วก็
เฉย
ครับ
ขอขอเซตเวลาสองเวลาก็คือเช้าขอให้เห็นแสงตะวัน
อืม
ๆค่ะ
ครับผม
แล้วก็เมื่อมืดก็ให้ปิดไฟเพื่อให้มันเกิดความมืด
ครับผม
อือ
นะครับ
ครับผมงั้นเดี๋ยวดูรายการเราเสร็จ
หืออืม
เดี๋ยวต้อง อย่าขับรถไปกินข้าวเดินไปกินข้าว
ค่ะ
ได้ไปกิน
เดินไปกิน
เดินไปกินข้าว
ข้าว
ข้าวนะคะแล้วก็โดนแสงบ้าง
หรืออย่าไปจอดใกล้ๆใช่ไหมครับไปศูนย์การค้าก็เอาที่มัน
<laughs> เออเดินหน่อย
เดินเอา
ไกลๆ
ไกลๆหน่อย
มันจะได้ถือของเดินไกลๆหน่อยจะได้ไม่
เออ
ค่ะ
บอกว่าไม่มีเวลาก็คือสามารถที่จะประยุกต์ให้เราสุขภาพดีเพราะว่าถ้าเราไม่หันมาปรับชีวิตให้ตรงและไปอ้าง
ได้ อืม ครับ
อืม
ว่าไม่มีเวลาไม่มีเวลาแต่ว่าท่านป่วยนะครับ
ค่ะ
ครับผมอืม
อ๋อ
มันมันไฟบังคับนะครับ
ค่ะ
ครับผม
ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
ตอนนี้ไม่มีข้ออ้างแล้วนะคะ
คราวนี้พอป่วยแล้วจะ
ไม่มีข้ออ้างเราแล้ว
<laughs> สามข้ออ้าง
มาวิ่งแล้ว
จะมาวิ่ง
ไม่ได้
<laughs> จะมาวิ่งไม่ทันแล้วนะ
ใช่ไหมครับ ใช่ใช่
ไม่ได้นะคะ
ครับผมคุยกับคุณหมอแล้วนะครับเป็นไงบ้างคุณนกครับ
ครับ
โอ้โห
โล่งไหม
โล่งค่ะโล่งใจด้วยแล้วก็โล่งสมองด้วยนะคะเพราะอย่างที่คุณหมอบอกค่ะคือตอนนี้อาการมันอาจจะยังไม่ค่อยมีสักเท่าไหร่แต่ว่าเราสามารถที่จะ
เออ เออ ครับ อืมอืม ครับผม
ทำตัวเองให้แบบว่ามีสติดีมีสมองดีไม่ขี้หลงขี้ลืมล่วงหน้าได้นะคะเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่ามันจะเกิดตอนไหนอ่ะเราถ้าเป็นอาการเยอะๆเนี่ยโอ้โห
อ่า เออ ครับ อืม ครับผม เออ
แย่เลยนะ
ใช่ไหมเพราะว่า
อืมโรคภัยไข้เจ็บมา
พอเวลาเราตื้อๆอะไรเกิดขึ้นมาเนี่ยเราไม่รู้ทำไงเหมือนกันนะจะไปทำยังไงดีเดินเล่นดีไหมหรือว่าจะทำยังไง
อื ม <laughs> อันนั้นอาจหายตัวได้
หรือว่าจะต้องกินยาอะไรบางอย่างอะไรเงี้ยหรือว่าจะต้องไปพบหมอวันนี้ก็เป็นวิธีหนึ่งนะก็คือว่าเรื่องของสารสื่อประสาทนี่แหละสำคัญมากๆเลยนะครับ
เออ ใช่ค่ะ อืม ค่ะ
วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณหมอสมนึกสิริพันธ์ทองมากๆเลยสำหรับความรู้ดีๆเกี่ยวกับสมองครับ
ค่ะขอบคุณค่
ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ครับ
ะ